เมื่อกี้ โชว์ลิงแกร่งหนึ่งยิงสามทำได้ลูกลูกละร้อยเหรอ มันยิงสามได้วะแป๊บนึงพาม <laughs> สงสารคนที่ไปเจอฟิลฟิลว่างมากกดสามกันหน่อยดิ
โชลิงแกร่งหนึ่งยิงสามทำได้โดนหนึ่งร้อย
ฟิลว่างมาก
บูด
ฟิลดาวเหลือป่ะกดสามป่ะล่ะ ลิงสามแต้มเขาว่าดีมากๆเลยนะครับอันเนี้ยคือลิงสามแต้มอ่ะคือมันโหดเลยเออคือเก่งเลยอ่ะลิงสามแต้มอ่ะ คือดีมากอ่ะแต่ถ้าไม่เล่นจะดีกว่า Kiyota จริงๆมันใส่ตำแหน่งผิดมันไม่ใช่ small forward มันคือ shooting guard นะครับอันเนี้ยเออเดี๋ยวผมสละ rune อันนี้ไปเลย rune block เคลียร์ rune block เลย แม่นจัด ชื่อ rune แม่นจัดไม่ได้ครับแม่นไป ลงรัวๆชื่อ rune ต้องเป็นมงคลนิดนึงโอ้โหแล้วชื่อ rune มาวะ ลงรัวๆนะครับผมใครไม่ลงผมลง ลงรัวๆไปก่อนนะครับสามแต้มสี่สิบห้ามี support สามแต้มเป็น rune ใหญ่สองช่องนะครับผมแล้วก็แผนการเล่นนะครับเราจะมาแบบธรรมดาไม่ได้ฮะเราต้องแบบเต็มสูบนิดนึงเออ เต็มสูบนิดนึงเมื่อผมพยายามจะยิงสามอารมณ์ประมาณนี้ เพื่อนบอกว่าเอาไปเจ็ดติ๊กห้าร้อยเพชรเปิดช่องใหม่เหรอ อ่าไม่เอาอันนี้เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเป็น คมกริบ แผนการเล่นคมกริบนะครับ คมกริบคมกริบ โอเคแผนการเล่นคมกริบนะครับเอ่อส่วน rune ใช้ชื่อ rune ลงรัวๆนะครับบอกเลยว่าของโคตรดี วู้ <laughs> โคตรยากซะด้วยมันเบี้ยว วู้ ดีๆไอ้บ้าเมื่อกี้มันเด้งซ้ายผมไปรอซ้ายคือตอนแรกผมไปรอขวามันเด้งซ้ายผมพอรอซ้ายมันเด้งขวา เกมดีเกมดี โอ้ไม่ได้ด้วย แป๊บหนึ่ง โชว์ไปลูกแกล่งหนึ่งไม่ได้มาเพราะโชคช่วย โอ้โหมันต้องรอเด้งก่อนจังหวะหนึ่งอ่ะมันไม่ได้มั้งวะ เลี้ยงป๊าปื๊บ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 ป๊าบเมื่อก่อนมันรับได้นะลูกตรงเนี้ยคือมันรับได้จริงๆฮะแต่ว่าอันเนี้ย ไม่รู้ว่าทำไมมันรับไม่ได้ เก็บบอลไปเลย ดีๆเล่นดีๆ <laughs> จะรอดไหมเนี่ยเฮือ เฮือ วู้ มีใครมีเทคนิคอะไรสอนไหม ต้องให้เด้งทีนึงก่อนค่อยเล่นไม่จริงๆมันรับบอลได้เลยนะพี่พี่เคยจะเล่นอยู่ เนี่ยมันรับอย่างเงี้ยเมื่อก่อนมันรับบอลได้เลยเว้ย เออแต่อยู่ดีมันรับไม่ได้ไม่รู้ทำไมพี่เคยเซตบอลเซต rune อยู่สามคะแนนอ่ะพวกนายคิดว่าพี่ไม่ทำหรอพี่ทำแต่เมื่อก่อนมันทำได้รับบอลตรงเนี้ยทำไมมันอยู่ดีมันทำไม่ได้วะ เนี่ยเราวิ่งทันเห็นปะ ตำแหน่งรับบอลไกลเกินไป เออไม่เข้าใจเหมือนกัน มันไม่ให้ทำมั้ง เนี่ย <laughs> อะไรวะ เฮ้ย บอลจะตกใส่หัวแล้วลูกเอ้ย เออมันเล่นไม่ได้แล้วเปล่าวะ เออ nerf ระยะรับบอลสามแต้มแหละมันทำไม่ได้แล้ว ไม่ฟิลมันมีภาพเว้ยฟิลใช้ อี เค เก็บบอลข้างหลังพี่ไงพี่ก็ชูดชูดชูดจริงๆมันมีเทคนิคเล่นแบบนี้คือเราเอาชัยชนะใช่ไหมล่ะเนี่ยเราสกรีนชูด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 ใช่ไหมแล้วพี่ก็ลามหลบหนีเนี่ยพี่หนีได้มาแล้วพี่ก็จู๊ปั๊บแล้วพี่ก็เล่นไงแบบปกติเลยคือฝ่ายตรงข้ามอาจจะงงเนี่ยดูนะปึ๊บพี่เลี้ยงยิงแบบไอ้คือชื่ออะไรวะ มันมันแม่นมากไอ้โกไดเนี่ยโกไดมันเลี้ยงอย่างเงี้ยแล้วมันก็ยิงเว้ยเนี่ยฟิลอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิ โคตรโหดเลยนะเว้ยคือโกไดมันเล่นแบบเนี้ยได้เว้ยแล้วซึ่งลิงมันเล่นได้ฮะดูดิหลบหลังสกรีนอย่างเงี้ยเนี่ยนึกภาพตามพี่นะฟิลสกรีนเนี่ยโอ้โหแล้วสามคะแนนคมขนาดเนี้ยดูดิฟิลเออเนี่ยแล้วพี่โยกหลอกปุ๊บล้มปุ๊บพี่เลี้ยงล้มปุ๊บแล้วพี่ยิงเนี่ยธรรมดาอย่างเงี้ย โคตรดีนะเว้ยคือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถจับเกมรุกของเราได้เลยนะฝ่ายเดียวกันเองก็ยังไม่ได้เลยตัวพี่เองพี่ก็ยังไม่รู้เลยพี่จะไปไหนเนี่ยดูดิดูดิดูโยกดิเนี่ยสามคะแนนเนี่ยฟิลโอ้โหตายแล้ว ดูลูกนี้นะพี่ตีนี่นี่พี่ไม่มองนะพี่ไม่มองห่วงนะดูนะฟิลพี่ไม่มองห่วงนะดูพี่ยิงนะแบบหันหลังยิงปกติหันหลังยิงลงไหมไม่ลงพี่ลงดูนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ซ้อมซ้อมอ่ามันต้องซ้อมก่อนเพราะว่าหันหลังยิงมันยากมันซ้อมก่อนซึ่งหันหลังยิงตรงเนี้ยใครๆก็ทำได้นี่พี่นี่เลยนี่ไกลขนาดนี้อะฟิลดูหันหลังยิงปั๊บเนี่ยครึ่งสนาม ไกลไปเอานี้ไกลไปเกมมันออกแบบมาดีไงมันไม่ให้เราโกงไกลไปไม่มี stat ครึ่งสนามด้วยนะครับก็ stat ไม่ถึงไม่เป็นไรเอาหันหลังยิงขอบเส้นก็ได้มันยากไปดูนะเนี่ยปึ๊บลงไปไง โอ้โห โคตรเก่งมากอันนี้คือโกงเลยดีกว่าแต่ว่าจริงๆพี่ไม่ค่อยอยากจะโกงคนอื่นเขาโดเนทเข้าพี่ก็เลยต้องโกงออนไลน์มาฟิลเล่น ไอ ดี ไหน เดี๋ยวพี่พาไปแบกเอง เออเดี๋ยวพี่ให้ดู stat ก่อน stat ของพี่นี่คือแบบเยอะมากเยอะจนแบบ สามแต้มนี่ เอส จี ไอ เลยนะเว้ยจริงๆแล้วอะพี่ไม่เคยให้ใครดูนะเว้ยอันนี้เปิดให้ฟิลดูเลยดูเนี่ยสามแต้มหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นี่สามแต้มนะเว้ยหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดอะ เยอะมากเยอะมากฮะเกือบเต็มกราฟโอ้โหนี่มันเป็น เอส จี ได้เลยนะจริงๆแล้วอะ เล่น ไอ ดี อะไรนะ <laughs> ร้อยห้าสิบเจ็ดทำไมอะร้อยห้าสิบเจ็ดมันผิดตรงไหนอะ เออ ไม่ถึงตัวอื่นมันจะเยอะแบบร้อยเก้าสิบร้อยแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยเออ อันนี้รู้เยอะซะด้วยกลางๆไม่ถึงตัวอื่นมันจะแบบเออมันแบบ เอาง่ายๆว่าพี่แม่นแล้วกันจบๆเลยเออคือไม่อยากจะพูดเยอะเดี๋ยวแบบคนอื่นรู้ความลับไงคือพี่แม่นมากแค่นั้นแหละแต่พี่ไม่เคยบอกใครเลยตัวอื่นมันร้อยเก้าสิบหมดเลยวะเดี๋ยวหาตัวที่น้อยๆก่อน เนี่ยเนี่ยดูมากิดิมากิเนี่ยมากิร้อยเจ็ดสิบสี่เองสามแต้มอ่ะมันยังยิงแม่นเลยนับภาษาอะไรกับคิโยตะตอนพี่ปาบอลเด้งแป้นแล้วยิงเนี่ยมันเท่มากนะเว้ยจริงๆแล้วอะถ้าถ้าเอ่อฟิลมีส่วนร่วมของของการเล่นแบบนี้ได้นะเว้ยมันถือว่าเป็นเอ่อเหมือนเกียรติบัตรเราสะสมเกียรติบัตรอะ เออแบบนั้นเลยนะอันเนี้ยพี่ไม่เคยบอกใครเลยจริงๆพี่ไม่ให้คนอื่นเล่นด้วยซ้ำนี่พี่ให้ฟิลเล่นนะเว้ย แต่ให้พามเล่นด้วยพามมา ฟิลเล่น ไอ ดี ไหนเล่น ไอ ดี ไหน ออนไลน์มาเลย เวลาคนอื่นเล่นเนี่ยพวกนายจำไว้เวลาจะชวนคนอื่นเล่นเนี่ยดูพี่เป็นตัวอย่างขายฝันก่อนแล้วค่อยชวนไม่ใช่แบบแบกผมหน่อยฮะใน Discord อะเยอะมากเลยเออใครก็ได้แบกผมหน่อยครับแรงผมน้อยมากใครจะไปเล่นกับนายดูพี่นี่ลิงค่าชูสามแต้มร้อยห้าสิบเจ็ดพี่ยังตกสุดยอด SlamDunk มาเล่นด้วยได้เลย วันนี้ฟอร์มไม่เร็วเลยสบายสบาย ใช่ใช่จินสองร้อยยังยิงลงไม่ลงเลยจริงดิสพาร์ท ร้อยห้าสิบเจ็ดก็พอแล้วป่ะวะค่าชูสามแต้มจะไปเยอะอะไรนักหนา จบเกมเจ็ดติ๊กใช่ไหมพี่ชายไม่เป็นไรค่าไอ้ความดีเราไปเก็บเอาทีหลัง ใครสนใจอยากเจอกดมา หรือถ้าเราเจอ top serv เราอาจจะตายได้เลยป่ะวะอันเนี้ยแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีห้องพยาบาล เออมิจี้ยังไม่ลงเลยโล่ง นับภาษาอะไรกับตัวละครที่มีค่าชูตสามแต้มแค่ร้อยห้าสิบเจ็ดเองกูอะไร สบายสบายอยู่แล้วป่ะวะ ใครอยากได้ดาวกดมา นี่พี่ชนะต่อเนื่องอยู่นะพี่ยังไม่แพ้เลยนะไอ้ดาวพี่ใกล้เต็มแล้วชนะต่อเนื่อง น่าจะชนะต่อเนื่องเป็นยี่สิบเกมแล้วตอนเนี้ย Over Top Up โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ เออเดี๋ยวดูฮะคำว่าแพ้สะกดยังไง ผมแบนเซนโดเลย <laughs> ผมแบนเซนโดเลย มันไส้ ฟิวบอกผมเล่นได้เซนโดไม่ต้องเล่นพี่เองพี่แบกเอง ทางสะดวกนะโอเคดีฟิว ให้ให้พี่เลือกทีหลังแล้วกันเลือกตัว top top มาก่อนเลือกตัวมาก่อนเดี๋ยวพี่เลือกทีหลังเลือกแบบพวกตัวที่ ที่เอ่อ ที่ดีมาก่อน เออนั่นแหละดี จินเอ่อสามแต้มสองร้อยสิบเจ็ดโคตรสุด ไม่เกี่ยวการยิงสามแต้มมันอยู่ที่ดวงไม่มีคำว่าการันตีลงฮะถ้าเป็นมิจิมิจี้เปิด ulti อ่ะใช่ ที่เหลือบอกเลยว่าดวงล้วนๆพวกนายเจอ ดูอันนี้ดูฮะชื่อลูนลงรัวๆนะครับผมสามแต้มตึงๆไปฮะ นี่ฮะแผนการเล่นคมกริบนะครับบอกเลยว่าของดีมากๆนะครับผมคมกริบฮะคมกว่านี้คงไม่มีแล้วล่ะเพราะว่าชื่อลูนคมกริบเออส่วนใคร
ผมหมายถึงชนะได้
ชนะได้อ๋อคือเราใช้รูนสามแต้มไม่ต้องยิงสามก็ได้เหรอแล้วแบบเราชนะได้เหรออย่างนี้หวานเจี๊ยบเลยนะเว้ยบอกเลยฮะจริงๆพี่กดดูโอก็ได้แบบเนี้ย คือไม่ต้องยิงสามก็ได้เหรอหรือต้องยิงสามด้วยแล้วชนะด้วย เขาไม่ได้ให้ลูกละร้อยนะเว้ยพวกนายเข้าใจผิดแล้วแกร่งที่สุดอันดับสองข้างเรา สวัสดีฮะปู่นนท์ ทำไมปู่ตื่นดึกจังเลยวะเที่ยงคืนไม่นอนเหรอสามแต้มเข้าเป้าแต่มิจจี้ยิงไม่โดนแป้นธรรมดาหมดแรงอะ แค่ชื่อก็เสริมดวงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ฮะเราคนไทยควรจะตั้งอะไรที่มันเป็นมงคล ใช่ใช่ยิงลูกเดียวพอ ลูกเดียวก็เฟี้ยวได้แขนซ้ายไม่ต้องห่วงฮะผมบังไว้ให้ เอ้า มันหมุนได้ไงวะออกไปเขตสามคะแนนละไกลขนาดนั้น งงเนี่ยผมยิงเลย <laughs> งงเนี่ยมันรู้อะฮะมันรู้ว่าเราจะยิงสามคะแนนอะ เหมือนมันรู้อะไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเก็บ stack เฉยๆ อืมไม่ลงแน่นอนลูกนี้ฮะไป rebound ของเรา
上等だ。
หล้มไปเนี่ย
俺は
กระโดดสองคนเลยเฮ้ย <laughs> ดูฮะแผนการเล่นบวก rune ที่จริงใจอะดูชื่อ rune กับชื่อแผนผมก็ถูกแล้วดูของดีฮะเออ <laughs> ดูฮะเวลาใครจะยิงแม่นๆน่ะ status เท่าไหร่นะร้อยห้าสิบกว่ามันเกี่ยวหรือเปล่ามันไม่เกี่ยวฮะมันไม่เกี่ยวเลยไอ้ stat ร้อยห้าสิบกว่าอะไรอะไม่เกี่ยวเลยดวงคือความสามารถอย่างหนึ่งฮะ
てめえ。
วู้ฮู้โคตรเท่โคตรอันตรายฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายสบายที่เหลือก็เอาแค่ชนะใช่ไหมได้ฮะจัดไป
上等だ。
แค่ชนะมันจะไปยากอะไรล่ะหลบไปน้อง ล้มไปดิผมยิงเลย stack ระดับพระเจ้าอะ rune สามแล้วอย่างไรฮะ stack ผมแม่นมาก เจอกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง steal แล้วขึ้น dunk โดนบล็อกแล้วโดนอีกแล้วอ่ะมึงฮะแล้วเป็นซากูเก็บบอลแล้วลูกนี้ลูกเขาว่าแล้วโอ้โห
俺の仕事をする。
มันหมุนไกลจังวะ
上等だ。
ไหวล้ม ไปฮะโล่งๆเนียนๆแล้วหลบไปปั๊บส่งแล้วส่งกลับมาแล้วส่งไป วู้ฮู้โคตรเท่โคตรอันตราย นักวู้ฮู้ในตำนาน อะไรจะไปไหนล่ะไม่ลงไม่ลงไม่ลงร้อยเปอร์เซ็นต์ ถอยหลังส่งแบบเท่ๆ
もう手加減はいらんぞ。
หวาย ยืนหุบขาหน่อยฮะนี่ฮะ double back step shoot ฮะ อย่างเอาอย่างเอา สู้เขาพามคุง rebound ไหมได้ บอลอยู่ไหนวะเนี่ยหาลูกบาสไม่เจอแล้วลูกนี้ตบไปฮะ ตบล้มคมกริบเลย ดีๆพาม แล้วเลี้ยงไม่ค่อยล้มเลยว่ะ รูนไม่ค่อยดี ตูมมาว่ะสามเหลี่ยมทองคำฮะ ขวนหลัง อุ้ยอุ้ยพื้นลื่น
恐ろしいや。
ล่วงไปเลยนะครับมาปาบอลอัดหัวไหมเราไม่ได้ปานะจังหวะนี้ยังไงฮะแล้วผมบังให้
俺を信じろ。
อุ้ยลงด้วยหรอข้างนู้นมันแม่นจังเลยอ่ะเล่นดีๆข้างนู้นอย่าแม่นมาก เลยอัพไป <laughs> เพลินนะดิดูพี่ลำจนเพลินนะดิ เออ หายตัวไปเลยอัพฮะ ผมเบียดผมบัง อืม โคตรเบื่อลิงเลยคือมัน nerf ระยะบล็อกลิงอันนี้กด speed แล้วด้วยนะเพิ่มระยะบล็อกด้วยนะมันตบไม่ถึงแล้วฮะ
上等だ。
แล้วไกลแปดเมตรใครจะตบผมไม่มียังไงล่ะเพราะลูกว่ามันล้มมาดิ ลูกว่าล้มก็แต้มฟรีสปอร์ตอะดิเก่งขาไว้ลูกว่า
俺は
ล้มคือโดนอะ
俺の仕事をする。
ไม่ลงไม่ลงไม่ลงชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยจัดสวยจัดถอยหลังส่งแบบเท่ๆส่งธรรมดาโลกไม่จำฮะเฮ้ยไอ้นม หลบได้โคตรเท่โคตรอันตรายหลบไม่ได้หลบไม่ได้รอ
見てやがれ。
เอาล้มก็โดนนี่ฮะสแต็กระดับพระเจ้าฮะ ไอ้บ้าเอ้ยพระเจ้าหยุดงานอะไรวันนี้วะเนี่ยดีๆพระเจ้า
手加減はいらんぞ。
พระเจ้าหยุดงานฮะลอง steal
何？
วายล้มเลย <laughs> ล่วงไปดิ นักตัดบอลในตำนานอ้าวแล้วเรียบร้อยฮะเจอขาแดนซ์ในตำนานฮะตามทันก็มา ไปรอตบสาวสองผมยิง ให้ jump block ด้วยฮะลูกเนี้ย อุ๊ยอุ๊ย
助けれ助けれ。
ควร รบกวนเสียบ นักเสียบหลังในตำนาน ตบ ตบอยู่ดีโคตรเท่โคตรอันตรายผมบัง rebound อ้าวเรื่องจัดว่ะสถานการณ์สร้างวีรบุรุษฮะ อีกสักดอกอีกสักดอกลูกว่าล้มอีกสักดอก อย่าล้มลูกว่าเก่งขาไว้ถ้าล้มคือโดนนะ ถ้าล้มยังไงก็โดนบอกเลยฮะไม่มีคนตบจังแถวสองแน่นอนเอ้าโอ้โห โอ้โหโอ้โห รบกวนแล้วโอ้โหแล้ว save โกโกเก่าโกเก่าแล้วลงได้ยังไงระวัง steal ระวัง steal ฟิล ฟิลดีๆระวัง steal ชัยชนะกำลังจะเป็นของเรานะครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงใครอยากได้ลูกบาสก็เข้ามาเอาดิ ไม่มีใครอยากได้อย่างนั้นหรอ
上等だ。
ก็เข้ามาเอาดิ <laughs> แต่เพื่อนกระโดดหลบบอลได้นะครับลูกเขาว่าเมื่อกี้อ้าวทำไมฟิลมันเก็บบอลไม่ได้วะเมื่อกี้พี่จะปาให้ฟิลเก็บบอลไปเรื่อยๆเรียบร้อยฮะสามคะแนนคมๆบวกชัยชนะของเรานะครับผมบอกเลยช่องทำอะไรทำลายล้าง channel นะครับเงินมางานเดิน ไม่ต้องห่วงฮะลิงลูนสามคะแนนก็ชนะได้ฮะด้วยการยิงสามคมๆเลยนะครับผมเปิดเกมมาฮะแล้วค่อยเล่นนะ พวกเราแกร่งสุดเป็นไงฟิลพี่บอกแล้วว่ามันแม่นมาก ไม่เชื่อพี่ไงคือมันเล่นได้มันแม่นขนาดเนี้ย มันจะเล่นไม่ได้ได้ยังไงอ่ะเออ ขอบคุณเกมมากๆนะครับผม ลิงที่อยู่ในร่างเคอรี่จริงฮะขอบคุณมากฮะหนึ่งร้อยบาทจากเกมฮะ
ลิงที่อยู่ในร่างเคอรี่
โอ้โห แล้วแล้วเที่ยงคืนครึ่งผมตื่นเลยฮะได้คอนเทนต์แบบนี้
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel